ครับสำหรับหน้าที่ขององค์กรนี้นะครับก็คือจัดสวัสดิการบริการสังคมสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุที่จะมาอยู่ในที่นี่นะครับ ก็อายุประมาณ 60 ปีขึ้นไป หรือว่า เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้อุปการะดูแลไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งองค์กรนี้จะรองรับผู้สูงอายุกลุ่มนั้นครับ สวัสดีครับ ผมนิกณัฐภาคอักษรวันนะครับสำหรับความประทับใจที่ได้มาทำงานที่นี่นะครับ ก็คืออย่างแรกคือประทับใจคุณตาคุณยายครับ ที่ได้มีสังคมใหม่ มีการดำรงชีวิตแล้วก็ดูแลตัวเองได้ครับ ส่วนที่ 2 ก็คือประทับใจพนักงานข้าราชการนะครับ ที่ดูแลคุณตาคุณยายให้สวัสดิการตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่วางไว้ครับ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยสำคัญมากคือประทับใจที่เรา ทั้งกลุ่มเนี่ยได้มาร่วมแรงร่วมใจในการทำจิตอาสาครับผมได้ทำความดีตอบแทนต่อสังคมนะครับ โดยการมาดูแลคุณตาคุณยาย ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าสมมุติอยากที่จะมาทำดีมา ทำจิตอาสาเนี่ยก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ